สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MP Variety Channel เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังเนื้อเรื่องของจางอ๊กจอง ตำนานรักคู่บัลลังก์กันต่อเลยค่ะ หลังจากที่นายหญิงคางตายไป อ๊กจองยังคงตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อหาเลี้ยงชีพ โดยไม่ยอมให้จางฮยอนรับนางไปอุปการะ เพราะรู้ดีว่าเขามีจุดประสงค์อะไร แม้กระนั้นจางฮยอนก็ยังไม่ยอมรามือที่จะให้นางเป็นเครื่องมือในการแก้แค้น โดยเขาจะร่วมมือกับองค์ชายบกซุนโค่นล้มมินยูจุง ในงานเลี้ยงที่บ้านขององค์ชายดงพยองที่จัดขึ้นปีละ1ครั้ง งานนี้เป็นที่นัดพบของหนุ่มสาว ซึ่งส่วนใหญ่จะได้คู่จากที่นี่ และในปีนี้รัชทายาทจะต้องเข้าร่วมงานด้วย เพราะเป็นรับสั่งของพระมเหสี เพื่อให้เขาได้เจอกับหญิงที่พระนางหมายตาไว้ นั่นคือบุตรสาวของมินยูจุง อ๊กจองเข้าไปในงานในฐานะช่างตัดเสื้อ ด้วยได้รับการว่าจ้างจากแม่ขององค์ชายดงพยอง นางได้เจอกับรัชทายาทในห้องหนังสือ รัชทายาทจำได้ทันทีว่านางคือช่างตัดเสื้อที่เคยวัดตัวให้เขามาก่อน รัชทายาทถามนางอีกครั้งว่าแน่ใจเหรอว่าเราไม่เคยพบกันมาก่อน อ๊กจองตอบว่าคราวที่แล้วท่านก็ถามเช่นนี้ ซึ่งนางขอยืนยันว่าไม่เคย เมื่อทั้งคู่ออกมาจากห้องหนังสือ องค์หญิงมยองอันน้องสาวของรัชทายาทที่มาร่วมงานนี้ด้วย วิ่งเข้ามากอดรัชทายาทด้วยความดีใจ จนอ๊กจองเข้าใจผิดว่าองค์หญิงเป็นคนรักของรัชทายาท เมื่อรัชทายาทเดินตามมา นางจึงบอกว่าอย่ามายุ่งกับนางจะดีกว่า เพราะเขาเองก็มีหญิงที่ควรจะดูแลอยู่แล้ว รัชทายาทได้ยินเช่นนั้นจึงหัวเราะ แล้วบอกว่านี่เจ้าหึงข้าอยู่หรอ อ๊กจองรีบปฏิเสธแล้วบอกว่าเราเพิ่งจะพบกัน ทำไมถึงกล้าพูดคำแบบนี้ออกมา ก่อนจะกลับ อ๊กจองถูกชายกลุ่มหนึ่งเกี้ยวพาราสีและทำท่าจะลวนลาม รัชทายาทมาช่วยไว้ และเมื่อชายกลุ่มนี้รู้ว่ารัชทายาทคือใคร ก็กลัวจนแทบจะเป็นลม อ๊กจองสงสัยจึงถามรัชทายาทว่าท่านเป็นใครกัน ทำไมคนพวกนั้นถึงได้มีท่าทีที่หวาดกลัว รัชทายาทตอบว่าเขาคือหัวหน้าองครักษ์ ซึ่งอ๊กจองก็ยังไม่เข้าใจว่าเป็นหัวหน้าองครักษ์ทำให้คนกลัวได้ขนาดนี้เชียวเหรอ ต่อมารัชทายาทต้องการคัดเลือกผู้ที่จะทำเสื้อเกราะส่งวังหลวงด้วยตัวเอง เพื่อป้องกันการทุจริตของมินยูจุงที่เป็นผู้ผูกขาด อ๊กจองต้องการเงินไปใช้หนี้ที่กู้มาจ้างคีแซงตอนจัดงานแฟชั่นโชว์ เมื่อเห็นประกาศจากทางการ นางจึงไปขอความช่วยเหลือจากจางฮยอน โดยเสนอผลประโยชน์ให้เขาเป็นเงิน2 ใน 3ของค่าจ้าง แต่หากว่าเสื้อเกราะของนางไม่ได้รับคัดเลือก นางจะต้องยอมร่วมมือและทำตามข้อเสนอของเขาคือ ยอมมีความสัมพันธ์กับองค์ชายบกซุน และเป้าหมายของจางฮยอนไม่ใช่แค่แก้แค้นมินยูจุงเท่านั้น แต่เขาต้องการจะเป็นพระสัสุระหรือพ่อตาของพระราชา ดังนั้นหากโค่นมินยูจุงได้แล้ว เป้าหมายต่อไปก็คือการก่อกบฏเพื่อให้องค์ชายบกซุนได้ขึ้นครองราชย์ อ๊กจองตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่านางจะต้องได้งานนี้ เพื่อนำเงินทั้งหมดพาแม่หนีไปเมืองจีนด้วยกัน นางจึงเข้าวังหลวงในฐานะช่างตัดเสื้อของคุณหนูอินคยอง บุตรสาวคิมมันกี เพื่อโอกาสที่จะได้เห็นชุดของเหล่าทหารองครักษ์และการแต่งกายของเหล่านางใน การคัดเลือกพระชายาในรอบแรก นางในที่แอบหมายปองรัชทายาทแกล้งทำอาหารหกใส่ชุดของคุณหนูอินคยองจนสกปรก อ๊กจองต้องรีบออกไปหากระโปรงมาเปลี่ยนให้นาง จนได้ไปเจอกับรัชทายาท รัชทายาทบอกทางไปห้องซักล้าง และยังอนุญาตให้นางนำผ้าเหล่านี้ไปใช้ได้ เหตุการณ์ในตอนนี้รู้เลยว่ารัชทายาทของเรานั้นตกหลุมรักอ๊กจองเข้าให้แล้ว และในที่สุดอ๊กจองก็สามารถตัดกระโปรงตัวใหม่ให้กับคุณหนูอินคยอง จนนางได้ผ่านเข้ารอบสอง และผู้ที่ผ่านเข้ารอบอีกคนก็คือบุตรสาวของมินยูจุง ต่อมารัชทายาทออกนอกวังเพื่อจะล่าสัตว์และสืบแผนการของมินยูจุง องค์ชายดงพยองจึงพาอ๊กจองมาด้วย เพื่อให้นางได้ดูท่วงท่าการขยับร่างกายของเหล่าทหารองครักษ์ และนำไปออกแบบให้ผู้สวมใส่เคลื่อนไหวได้อย่างสะดวก แต่ระหว่างทางได้ถูกลอบทำร้ายจากคนที่มินยูจุงส่งมา จนอ๊กจองพลัดตกลงไปในน้ำ แต่นางก็รอดชีวิตและได้พบกับค่ายของหน่วยองครักษ์ลับ ระหว่างที่แอบดูการฝึก อ๊กจองโดนทหารจับได้และสงสัยว่านางอาจจะเป็นไส้ศึก แม้นางจะแต่งกายเป็นชาย แต่รัชทายาทก็ยังจำได้ เมื่อรู้ว่านางจะส่งเสื้อเกราะเข้าคัดเลือก จึงอนุญาตให้นางเข้าดูการฝึก นอกจากนั้นก็ยังให้นางได้ลองสวมใส่เสื้อเกราะและลองฝึกฟันดาบ ในวันรุ่งขึ้นก็ให้นางเข้าไปร่วมล่าสัตว์ด้วย เพื่อที่จะได้เห็นของจริง ระหว่างนั้นอ๊กจองถูกกลุ่มโจรจับตัวและขอค่าไถ่เป็นทองคำ นางถูกดาบจ่อที่คอ แต่รัชทายาทก็ช่วยนางไว้ได้จากการยิงธนูไปที่มือของโจร อ๊กจองตกใจมาก นางวิ่งหนีและต่อว่ารัชทายาท หากว่าพลาดขึ้นมานางจะเป็นอย่างไร รัชทายาทบอกว่าเขาจะไม่ลงมือถ้าไม่มั่นใจ จากนั้นรัชทายาทพานางกลับที่พัก ระหว่างทางทั้งสองคนได้แลกเปลี่ยนความฝันกันเหมือนเมื่อครั้งยังเด็ก แต่ทั้งคู่ยังจำกันไม่ได้ ความฝันของอ๊กจองก็คือ การได้ตัดเย็บเสื้อผ้าที่สวยงาม และทำให้ผู้สวมใส่มีความอบอุ่น ส่วนความฝันของรัชทายาทคือ ให้ชาวโชซอนไม่ต้องอดอยากอีกต่อไป อ๊กจองบอกว่าความฝันนี้แม้แต่พระราชาก็ยังทำไม่ได้ แต่แม้จะเป็นไปได้ยาก แต่สำหรับนางแล้ว อาวุธในมือที่จะทำฝันให้เป็นจริงได้ก็คือความหวัง เมื่อถึงที่พัก รัชทายาทชวนอ๊กจองไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันในวันรุ่งขึ้น และจะบอกความฝันและฐานะที่แท้จริงให้นางได้รู้ในตอนนั้น ทหารองครักษ์รู้ถึงความรู้สึกของรัชทายาทที่มีต่ออ๊กจอง จึงเตือนว่าอย่าได้มีสัมพันธ์ที่เกินเลยกับนางมากไปกว่านี้ รัชทายาทตอบว่ารู้ดีอยู่แล้ว หญิงที่จะมาเป็นคู่ของเขานั้นจะต้องเป็นคนที่มีชาติตระกูลดี หรือไม่ก็ลูกของขุนนางที่ทรงอำนาจไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา อ๊กจองมาได้ยินเข้าพอดีทำให้นางเสียใจมาก ที่วังหลวงฝ่าบาทกำลังประชวรหนัก รัชทายาทจึงถูกเรียกตัวกลับไปโดยด่วน โดยที่ยังไม่ได้ลาอ๊กจองก่อน ทหารองครักษ์ได้เตือนอ๊กจองว่าอย่าได้เก็บเขาคนนั้นไว้ในใจอีก หมายถึงรัชทายาท อ๊กจองปฏิเสธและบอกองครักษ์ไปว่าท่านคิดมากเกินไปแล้ว ข้าไม่คิดจะเก็บเขาไว้ในใจ และขอให้เขาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นคนเดียวเถิด องครักษ์ตอบว่าเขาที่เจ้าหมายถึงนั้นได้ไปแล้ว เมื่ออ๊กจองกลับมานางตรอมใจจนล้มป่วย แม้กระนั้นนางก็ยังฝืนลุกขึ้นมาตัดเสื้อเกราะจนสำเร็จ เสื้อเกราะนั้นได้ปักคำว่าความหวังไว้บนหน้าอกด้วย ถึงวันคัดเลือกเสื้อเกราะของอ๊กจองคือเสื้อเกราะที่ดีที่สุด แต่กลับไม่ได้รับการคัดเลือก เพราะมินยูจุงได้ติดสินบนให้กับพระมเหสีเป็นข้าวของและเงินทองมากมาย แม้แต่ฝ่าบาทก็ทำอะไรไม่ได้ สุดท้ายมินยูจุงก็ได้สิทธิ์ทำเสื้อเกราะส่งวังหลวงอีกครั้ง ตอนนี้ถึงเวลาคัดเลือกพระชายารอบสองแล้ว แต่ภรรยาของมินยูจุงที่ป่วยมานานได้สิ้นใจลง ซึ่งตามกฎแล้วก่อนการคัดเลือกจะสิ้นสุด พ่อและแม่ของว่าที่พระชายาจะต้องมีชีวิตอยู่ทั้งคู่ ดังนั้นเขาจึงปิดเรื่องนี้เป็นความลับไว้ก่อน และได้ขอให้คิมมันกีถอนตัวบุตรสาวออกไป ตัวเขาเองได้ขอความช่วยเหลือจากพระมเหสีอีกทางหนึ่ง ซึ่งพระมเหสีนั้นต้องการคุณหนูมินเป็นลูกสะใภ้อยู่แล้ว ในรอบที่สองรัชทายาทจะต้องเป็นผู้คัดเลือกด้วยตัวเอง เป็นไปตามคาดเมื่อรอบนี้เหลือคุณหนูมินเพียงคนเดียว เมื่อนางได้เห็นหน้ารัชทายาทก็ตกหลุมรักทันที และรัชทายาทคงจะไม่มีทางเลือกแล้ว แต่แล้วรัชทายาทเองกลับบอกว่ายังมีผู้ที่จะเข้ารับเลือกอีกหนึ่งคน นั่นก็คือบุตรสาวของคิมมันกี และหญิงที่พระองค์เลือกก็คือนาง ผลการคัดเลือกนี้ทำให้มินยูจุงเสียหน้า และพระมเหสีก็กลิ้วมาก แต่กลับสร้างความพอใจให้พระพันปีชางระยอน เพราะพระนางนั้นสนับสนุนฝ่ายใต้อยู่ จึงไม่ต้องการให้ฝ่ายตะวันตกขึ้นมาเป็นใหญ่ และสาเหตุที่คิมมันกีส่งบุตรสาวเข้าคัดเลือกอีกครั้งนั้น เพราะรัชทายาทได้ยื่นข้อเสนอให้เขาได้เป็นพระสัสุระ หรือพ่อตาของพระราชา คิมมันกีจึงยอมที่จะแตกหักกับมินยูจุง ถึงแม้ตัวเลือกนี้จะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนะ แต่สำหรับรัชทายาทแล้ว ถ้าไม่มีคนดีให้เลือก ก็ขอเลือกคนที่เลวน้อยกว่า EP 3 และ EP 4 ก็จบลงแล้ว รัชทายาทจะต้องอภิเษกกับหญิงอื่น แล้วอ๊กจองของเราจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามต่อในคลิปหน้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการทำคลิปถัดไป คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ